สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามแลงกับอากาศหนาวเย็นครับพี่น้อง อุณหภูมิน่าสิบ่ต่ำกว่า 13 องศาครับเพราะรู้สึกว่าหนาวครับตอนนี้ เย็นครับ นี่ครับ ข้าวคั่วเฮ็ดกับข้าวคือเก่าครับพี่น้อง ได้ไก่มาจากตลาดครับพี่น้องไก่บ้านเขาเจ้าคั่วให้เรียบร้อยเฮาจังมาสับเอาครับพี่น้อง คั่วให้อย่างดีเลย มารอชมกันครับ นี่ครับพี่น้อง หน้าตาของไก่ก็ได้ โลหนึ่งครับพี่น้อง โลละ160 บาทครับพี่น้อง เป็นตาซื้ออยู่เด้ครับเฮ็ดให้เรียบร้อยอย่างดีเลย สีอ่อมใส่ ผักซีลาวครับพี่น้อง แซ่บๆครับพี่น้องถ้ากินข้าวแลงนำกันเด้อครับ ขอสับไก่กันครับพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง หลังจากที่สับไก่เรียบร้อยแล้วครับนี่ เรียบร้อย เอาไว้ ม้วนนี้เอาไว้ปิ้งครับพี่น้อง ขากับปีก ไว้ปิ้งมื้ออื่นเช้า มาเบิ่ง เครื่องนะครับเด้อนี่ มีข่าตะไคร้หอมแดงพริก3เม็ด ครับพี่น้อง ตำบัดนี้ โอ้ยหนาว หนาวพี่น้องหนาว บังแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้องผมถนัด มือขวา เอ้ยยังหดขาเจ้าของบัดนี้บ่ให้ตั้ง ตามนี่ละ ไปจัดไปเลย ตำพอยุ่ๆพอแล้ว ผมสิอ่อมไก่เด้อครับพี่น้อง สูตรอ่อม ก็เพื่อนไก่นี่อ่อม นี่แกงเพื่อนแกงใส่บักฟักเนาะฟักหอม แซ่บครับพี่น้อง แล้วก็ขอตำนี่กันครับ ตำสิบุบๆจักหน่อยกัน เพื่อเราไปคั่วแล้วมัน กลิ่นหอม พอละ เรียบร้อยครับพี่น้อง ขอสัพพีหน่อยครับ กับหม้อ พี่น้องได้กินข้าวแลงกับหยังน้อครับ ไปท่านได้กินกระทากินนำกันเด้อ สิอ่อมไก่บ้านครับพี่น้อง อ่อมไก่บ้าน แซ่บๆ หม้อใหญ่เกินไปครับ หม้อใหญ่โพด มันบ่สมศักดิ์ศรี มันบ่สมดุล มันขึ้นหน่อย ต้องหม้อน้อยๆ มันจั่งคือหลาย พอดีกินนะครับพี่น้อง แต่ปลานี่ก็กินสองคาบสามคาบ เดี๋ยวให้เบิ่งหม้ออันนี้ครับพี่น้อง หม้อ เดี๋ยวผมก็สิเอาไก่ลงไปเลย คั่วไก่ก่อนนะครับ โอ้ย เดี๋ยวปลานั่นก็ได้ เกือบครึ่งหม้อ <laughs> อันนี้เนี่ยนี่เอาน้ำจาวครกก่อนครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าน้ำล้างครก คำว่าล้างนี่มันบ่แม่นว่าล้างแบบใส่ซันไลต์นะครับพี่น้อง เพราะว่าเครื่องเทศมันยังติดอยู่ในครก ในครกของเรานี่แหละ แต่ว่าขั้นตอนนี้ผมทันได้เทใส่ดอก ย้านมันหลายโพด ที่คั่วมันนานแห้ง ไปเบิ่งตั้งไฟกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เอามาตั้งไฟเรียบร้อย ผมก็สิปรุงไปเลย มันจั่งสิเข้าเนื้อเข้าพริกเข้าเกลือ ผงนัวใส่ไปเลย ใส่หลายๆ โลด จั่งแซ่บ นี่ ทั้งผงนัวทั้งรสดี จัดไป ปลาร้า เอ้ย น้ำปลา โอ้ ผิดโพดถืกอยู่นี่ล่ะ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาปลาร้าใส่นำ ทีเด็ดอยู่หม่องปลาร้านี่ครับ ถ้าปลาร้านี่เบิดสิเฮ็ดจั่งใดน้อนี่เนาะ สิบ่ได้สั่งใหม่บ่ ลวดไปเลย เดี๋ยวย้านเค็มโพดครับพี่น้อง มันหลายอย่าง ขอเบรกไว้ก่อน ต่อไปเป็นการคนนะครับเนาะ โอ้ย ตั้งดีๆ กัน จับหูหม้อดีกัน คนให้เข้าเครื่องกันครับพี่น้อง จนว่าเหลืองพุ้นล่ะครับ จนออกเหลืองๆ พี่น้องเห็นบ่ครับ เดี๋ยวเด้อขอจัดมุมดีๆกัน โอเค ตอนนี้ ขอขัวกันนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป มาเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับผม นี่พี่น้อง หลังจากที่ผม ขัวจักหน่อยแหน่หนึ่งครับ ว่าจะทาให้น้ำบก บ่บกดอกครับพี่น้อง เสียเวลา พอได้แล้วล่ะครับ เริ่มสุกแล้วครับนี่ ใกล้เริ่มสุกแล้ว มันสิเดือดสิเดือน <coughs> บอกแล้วว่าสูตรบ่ตรงตายตัว เพิ่มน้ำกันครับพี่น้อง น้ำก็เอาพอท่วมนี่แหละครับเอาพอ อุจุพอดีกับไก่นี่แหละครับ เพราะว่า เมื่อกี้ก็ขัวมาแน่ละ เอาพอดีเสมอกับ เนื้อไก่นี่แหละครับ ถ้าบ่พอก็จัง เพิ่มอีก นะครับ ขั้นตอนนี้บ่ครับ ผมก็สิปิดฝาไว้เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวหาฝามาปิดกันครับ ฝาปิดฟึบโอ้ ไม่พอดีสักอัน นี่ครับพี่น้องปิดฝาไว้แล้ว ได้เวลาเปิดผ้าอบครับพี่น้อง ว้าว ไก่นี่เป็นไก่นมไก่น้อยครับพี่น้อง ไก่เป็นบาวเป็นพ่อเตาเท้านี่ สุกไว้ครับพี่น้อง แต่ว่าก็สิได้ปิดฝาไว้อีกอยู่ เช็คเบิ่งซื่อๆครับ บัดนี้สิเอามะเขือใส่ได้ครับบัดนี้ มันบ่มีแนวใส่ครับบ่มีแนวออมใส่ เลยใส่มะเขือพี่น้องนี่ ใส่มะเขือ4หน่วย พอดีครับ คนโคเลเข้ากัน นี่ครับพี่น้อง นี่ ขั้นตอนนี้ผมก็สิ ขอปิดฝาไปอีกรอบหนึงครับ กล้วยตากบ่มีไผกินเลยวะ ถ้ามีแต่ข้อยกินเลย คือบ่ให้น้องโอ๊คมากินนำนะ มันบ่กินกล้วย มันบ่กินกล้วยมันกินแต่ต้มมาม่า ต้มมาม่าก็มักจ้ะ เปิดฝาหม้อรอบที่สองครับพี่น้อง บาดนี้ นี่ รอบนี้สิใส่ผักและซิมเบิ่งนะครับ ว่านัวส่ำใด ผักชีโรยหน้าเข้าไปเลย นี่เขาเอิ้นว่าผักชีโรยนี่ <laughs> บอกซื่อๆดอกครับ ผักนี่ล่ะ ผักซีลาว ใส่หยังก็แซ่บ ถ้าเว้าพื้นผักซีลาวทอดไข่ ใส่ทอดไข่ ใส่หยังก็คือ อ่อม เว้าพื้นอ่อมหนูนี่ บื้อ จังครับพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าน้ำน้อยโพด เดี๋ยวสิเทใส่อีก ใส่น้ำแล้วก็สิเติมปลาร้านำ นี่ครับพี่น้อง ปลาร้านี่ก็ต้องเติมอีกจักหน่อยเด้อ เพราะว่าซิมเบิ่งแล้วเมื่อกี้ ซิม เติมน้ำเข้าไปแล้ว ซิมจักสามรอบจั่งอิ่ม
แม่น
จางครับพี่น้อง จาง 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 ครับ จางเจียวเร็ว แต่ว่ากินเริ่มสินัวแล้วล่ะครับพี่น้อง ก็ว่าไปจั่งซั้น นี่ จักหน่อยกัน ของแท้เลย มันพอเลย รอบนี้พอเลย สุดยอด คนเข้าไป คักเป็นหยังพี่น้อง ตับพอตับ ผมสิปล่อยไว้จักคราวหนึ่ง อ่อมไว้กัน ให้เพิ่นเดือดเป๊ะๆ จะซิมก่อน อดใจบ่ไหว พี่น้องเอ้ย แซ่บสุดยอดครับ หอมผักซีลาว จังคักยังวะ เข้ากันคักเลย สุดๆ ไปเลยครับ อ่อมไก่ใส่ผักซีลาว มากินข้าวแลงนำกันเด้อครับ จ้ำกับแจ่วมะกอก แฮ่งเข้ากันคัก มา มาครับ มากินข้าวนำกันครับผม